สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกวิศรา พรหมกัน วันนี้จะมาทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับหมู่เลือดและการให้เลือดค่ะ ซึ่งหมู่เลือดนะคะก็จะหมายถึงระบบจำแนกของหมู่เลือดในมนุษย์หรือสัตว์นะคะ ตามลักษณะของแอนติเจนค่ะที่อยู่บนเม็ดเลือดแดงนะคะ จากแล้วก็หมู่เลือดนะคะจะประกอบจะประกอบไปด้วยหมู่ระบบหมู่เลือด เอ โอ บี ค่ะ คือเป็นผลงานของนักศึกษานายแพทย์ที่ชื่อว่าคาร์ล แลนสไตเนอร์นะคะ ซึ่งค้นพบว่าเลือดของคนอ่ะอาจจะแตกต่างกันไปในทางคุณสมบัติทางเคมีบางอย่างนะคะ และสามารถจับกลุ่มตกตะกอนของเม็ดเลือดแดงได้ค่ะ เมื่อเลือดให้ของผู้ให้กับผู้รับไม่สามารถเข้ากันได้ เพราะเลือดมีความแตกต่างกัน มีสารเคมีที่เรียกว่าแอนติเจน ที่อยู่บนเม็ดเลือดแดงนะคะ เป็นแบบแขนยื่นออกมาค่ะ แล้วก็มีสารโปรตีนในพลาสมาค่ะที่เรียกว่าแอนติบอดีค่ะ ซึ่งแลนสไตเนอร์นะคะได้แบ่งระบบหมู่เลือดเนี่ยค่ะออกเป็นสี่หมู่ด้วยกันนะคะ ก็จะมีหมู่เลือด A หมู่เลือด B เอ บี และ O ค่ะ ซึ่งในหมู่หมู่เลือด A นะคะ หมู่เลือด A เนี่ยจะมีแอนติเจน A ค่ะ แล้วก็มีแอนติบอดี B ค่ะ ซึ่งแอนติเจนกับแอนติบอดีอ่ะไม่ไม่สามารถแบบเป็นกลุ่มเดียวกันได้ค่ะ เพราะว่าถ้าแอนติเจน A ถ้าแอนติเจนกับแอนติบอดีอ่ะมันเป็นหมู่เลือดเดียวกัน มันสามารถให้แบบเลือดตกตะกอนได้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในกลุ่มเลือด B ก็จะมีแอนติเจน B แต่แล้วก็มีแอนติบอดี A ค่ะ แต่ว่าในกลุ่มเลือด เอ บี นะคะ ก็จะมีแอนติเจนทั้ง A และ B ค่ะ แต่ว่าจะไม่มีแอนติบอดี A หรือ B อะไรสักอย่างเลยค่ะ ต่อมานะคะในกลุ่มเลือด O ค่ะ ก็จะเป็นก็จะไม่มีแอนติเจน A หรือ B อะไรอะไรเลยนะคะ แต่ว่าจะมีแอนติบอดีทั้ง A และ B ค่ะ ต่อมานะคะในปัจจุบันเนี่ยได้มีการค้นพบระบบหมู่เลือดอีกหมู่เลือดหนึ่งก็จะเป็นระบบหมู่เลือด อาร์ เอช ค่ะ ระบบหมู่เลือด อาร์ เอช นะคะคือแบ่งออกเป็นสองกลุ่มค่ะ ก็จะมีหมู่เลือด อาร์ เอช บวกนะคะที่จะมีแอนติเจน อาร์ เอช ค่ะ แต่ว่าจะไม่มีแอนติบอดี อาร์ เอช นะคะ ต่อไปก็คือหมู่เลือด อาร์ เอช ลบค่ะ จะไม่มีแอนติบอดี อาร์ เอช นะคะ แต่ว่าจะมีแอนติบอดี อาร์ เอช ค่ะ ต่อไปนะคะการหลักการให้เลือดและรับเลือดนะคะ ก็คือหลักการจะมีอยู่ว่าแอนติเจนของเลือดผู้ให้จะต้องไม่ตรงกับแอนติบอดีเลือดของผู้รับค่ะ อย่างเช่นนะคะ คนที่แบบว่ามีหมู่เลือด A ใช่ไหมคะตามตารางเนี้ย ถ้าคนมีหมู่เลือด A เนี่ย ก็จะมีแอนติเจน A ใช่ไหมคะ ซึ่งคนที่มีหมู่หมู่เลือด A เนี่ยจะไม่สามารถให้เลือดกับกรุ๊ปเลือด B ได้ค่ะ เพราะว่ากรุ๊ปเลือด A นั้นมีแอนติเจน A แต่ว่ากรุ๊ป B ก็มีแอนติบอดี B ค่ะ ซึ่งถ้าให้นะคะปุ๊บ ก็จะทำให้แอนติบอดี A เนี่ยไปจับกับแอนติเจน A แล้วสามารถทำให้เลือดตกตะกอนได้ค่ะ ในในทางกลับกันนะคะหมู่เลือด B ก็ไม่สามารถให้กรุ๊ป A ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าทั้ง A และ B เนี่ยสามารถให้กรุ๊ปเลือด เอ บี ได้ทั้งคู่ค่ะ เพราะว่ากรุ๊ปเลือด เอ บี นั้นอ่ะจะไม่มีแอนติบอดีหรือทั้ง A และ B ค่ะ ซึ่งทำทำให้แบบกรุ๊ปเลือด A และ B นะคะ สามารถให้เลือดกับกรุ๊ปเลือด เอ บี ได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะเป็นกรุ๊ปเลือด O นะคะ ซึ่งกรุ๊ปเลือด O เนี่ยจะไม่มีแอนติเจนอะไรเลยทำให้กรุ๊ปเลือด O เนี่ยนะคะ สามารถแบบถ่ายเลือดให้กับทุกกรุ๊ปเลือดได้เลยค่ะ แต่ว่ากรุ๊ปเลือด O นั้นอ่ะไม่สามารถรับเลือดจากกรุ๊ปเลือดไหนได้เลยค่ะ เพราะว่ากรุ๊ปเลือด O นั้นอ่ะมีแอนติบอดีทั้ง A และ B ค่ะ ซึ่งถ้าหากรับมานะคะ ก็จะแบบทำให้แอนติเจนของทั้งสามกลุ่มเนี่ยมาจับกันกับแอนติบอดี A และ B ค่ะทำให้แบบเลือดตกตะกอนได้ค่ะ ดังนั้นนะคะกรุ๊ป O อ่ะไม่สามารถรับเลือดจากกรุ๊ปไหนได้เลยค่ะ นอกจากกรุ๊ปเลือด O ด้วยกันเอง แล้วก็ต่อไปนะคะ การให้เลือดของ อาร์ เอช นะคะ สมมติว่าแบบถ้าผู้รับเลือดอะที่เป็น อาร์ เอช ลบนะคะ ได้รับเลือด อาร์ เอช บวกเข้าไปครั้งแรกอะจะทำให้แอนติเจน อาร์ เอช อะที่รับเข้าไปเนี่ยไปกระตุ้นแบบให้ร่างกายของผู้รับของผู้ที่มีเลือด อาร์ เอช ลบนะคะ ก็คือสร้างแอนติบอดีขึ้น และถ้าหากได้รับเลือด อาร์ เอช บวกต่อไปเนี่ย จะทำให้แอนติบอดี อาร์ เอช ในร่างกายเพิ่มมากขึ้นนะคะ และและต่อต้านแอนติเจน อาร์ เอช ค่ะทำให้แบบว่าเกิดอันตรายได้ค่ะ ดังนั้นสรุปเลยก็คือก็คือผู้ที่มีเลือด อาร์ เอช ลบเนี่ยก็คือไม่ไม่สามารถรับเลือดของ อาร์ เอช บวกได้ค่ะ เพราะว่าอาจจะทำให้เลือดน่ะ ต่อต้านกันได้ค่ะ แต่ในทางกลับกันนะคะ ก็คือผู้ที่มีหมู่เลือด อาร์ เอช บวกเนี่ย สามารถรับได้ทั้ง อาร์ เอช บวกและ อาร์ เอช ลบค่ะ และอย่างเช่นในกรณีนะคะ ที่แม่นะคะมี มีหมู่เลือด อาร์ เอช ลบ พ่อมีหมู่เลือด อาร์ เอช บวกค่ะ และถ้าเกิดสมมติว่าท้องนะคะ เป็นแบบท้องท้องแรกเลยอันนี้ คือถ้าแม่มี อาร์ เอช ลบนะคะ แล้วลูกอ่ะก็มี อาร์ เอช ลบเหมือนกัน ลูกนั้นก็จะปลอดภัยค่ะ แต่ว่าในทางกลับกันนะคะ คือถ้าแม่เป็น อาร์ เอช ลบ แล้วลูกอ่ะเป็น อาร์ เอช บวก แต่ว่าแม่กับลูกใช่ไหมมีสายสะดือแบบที่เชื่อมถึงกัน จะสามารถ อาจจะทำให้แบบเลือดของลูกนะคะ เข้าไปในเลือดของแม่ได้ค่ะ ซึ่งเลือดของลูกนะคะ ที่มี อาร์ เอช บวกเนี่ย จะเข้าไปกระตุ้นแบบให้เลือด อาร์ เอช ลบของแม่นะคะ สร้างแอนติบอดี อาร์ เอช อยู่ในร่างกายนะคะ ถ้าหากว่า แล้วถ้าหากว่าแบบคลอดลูกออกมาใช่ไหมคะ อันนี้คือลูกคนแรกนะคะ คนแรกนะคะ ถ้าคลอดออกมาแล้ว ลูกคนแรกนั้นน่ะ คือจะปลอดภัยค่ะ แต่ว่าในร่างกายของแม่นะคะ ก็จะมีแอนติ บอดีค่ะ ของ อาร์ เอช นั่นน่ะ อยู่ในร่างกายค่ะ แล้วถ้าแม่คนเดิมเนี่ยค่ะ ท้องลูกคนที่สอง แล้วลูกเนี่ยค่ะ ก็จะมีหมู่เลือด อาร์ เอช บวกเหมือนกัน ซึ่งในร่างกายแม่นะคะ มีจะมีแอนติบอดี อาร์ เอช อยู่ข้างในร่างกายอยู่แล้ว ซึ่งแอนติบอดี อาร์ เอช เนี่ยที่อยู่ในร่างที่สะสมในร่างกายแม่ค่ะ อาจจะแบบ ไปจับกับเลือดของลูกที่ที่เป็น อาร์ เอช บวก แล้วทำให้ตกตะกอนแล้วแบบ ทำให้ไอ้ลูกนั้นนะคะ คนที่สองที่คลอดเนี่ยค่ะ อาจจะตายในตั้งแต่ในครรภ์ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ